สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC จากช่อง Sunisa สะไภ้ฝรั่งเศสทุกคนค่ะ เซียว หนาวช่วงนี้ทุกคน ช่วงนี้อากาศติดลบเกือบทุกวันเลยทีเนี้ย นุชจะพาเพื่อนๆทุกคน มาช่วยกันรื้อต้นมะเขือเทศอยู่ในสวนเนาะ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ต้นสตรอเบอรี่เข้ามาไว้ในเต็นท์ ไปทุกคนไปช่วยนุชนะ ถ้าเกิดไม่รื้อวันนี้ เดี๋ยวหิมะมันจะตก เรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าหิมะมันตกงานมันจะยากกว่านี้ทุกคน <laughs> เราก็เลยเลือกที่จะรื้อวันนี้เนาะ งั้นไปช่วยนุชรื้อนะวันนี้ ไปด้วยกันค่ะทุกคนนะ ไม่ว่าจะหนาวเลยขนาดไหนเราก็ทำได้ค่ะทุกคน วันนี้พี่ยันทำงานทุกคน นุชก็ทำเองเลย ลุยเอง สาวไทยนะ อยู่ไหนก็ถึกและบึกบึน <laughs> ถึกและบึกบึน ดำนาถอนกล้าเกี่ยวข้าวทำมาหมดแหละ ซ้ำนี่เอง ไม่ยากทุกคนไปด้วยกัน โตอยู่หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ก้านไปทิ้ง เดี๋ยวกองกองไว้เนาะ จะมีมะเขือเทศอยู่นะทุกคน <laughs> เขือเทศ เก็บก่อน มีมะเขือเทศอยู่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้กินเนาะลูกสุกลูกดิบได้หมด ได้อยู่นะทุกคน นี่ได้มะเขือเทศอยู่เยอะเลยอ่ะ นี่เต็มเลยเนี่ย แล้วสุดท้าย ต้องเก็บทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว มันจะหนาวกว่านี้ กรมอุตุบอกว่ามันจะเย็นลงกว่านี้ทุกคน เราก็ ถ้าเย็นลงกว่านี้ หิมะน่าจะตกนะคนนะรอดูเนาะว่าจะมีไหมโชคดีก็มีหิมะเด้อทุกคนมะเขือเทศ โชคดีก็มีหิมะนะดูไปด้วยกัน ลูกใหญ่อยู่นะมะเขือเทศนะ มะเขือเทศเหลือง ลูกสุกลูกดิบเอาหมดเพราะมันล็อตสุดท้ายละ พร้อมตัดเลยด้วย มะเขือเทศปีนี้ดีเหมือนกันนะทุกคนมันได้ผลผลิตดีอยู่นะสำหรับนุชนะ ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้ก็ มาลื้อออก ถ้าไม่ทำช่วงนี้มันก็ จะมีงานเพิ่มมันไม่ดีอะมันมีงานอื่นต้องทำอีกอะทุกคน เดี๋ยวก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วทุกคนก็จะแบบต้องไปทำอย่างอื่นกันอีก โอ้ก็ยังมีอยู่ รอดูนะว่าจะได้เยอะไหมนะทุกคนนะ ตอนปลูกก็ว่ายากนะตอนรื้อยากกว่า <laughs> ทางนี้หนาวก็หนาวโพดหนาวโพ เฮ้ย ยากนะ นี่แหละเนาะ เอ้ย เขาถึงบอกว่าถ้าใจไม่พร้อมจะทำสวน <laughs> ถ้าไม่พร้อมหรือว่าไม่มีเวลาดูแลเนาะอย่าทำสวนเด้อทุกคนเด้อ ต้นมันก็แห้งหมดแล้วเนาะ ต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะ รื้อยากอยู่นะ จริงถอนไม่ยากแต่ว่ามันจะยากตอนที่รื้อออกจากเสาที่ตั้งอ่ะ ยากนะ ไม่วะ ยัน มันออกยากแล้วเนี่ยทุกคน ออก เลย เอามาเนี่ยดูรากนี่เยอะมากทุกคน อ๋อไหนโอ้ยหนัก เอาออกยาก ขนาดไม่กี่ต้นนั้นยังหอบเลยทุกคน ก็ยังมีอยู่เดี๋ยว กินได้ตลอดจริงๆเลยมะเขือเทศดูดิ ถ้ามันไม่อากาศหนาวทุกคนมันก็ยังพออยู่ได้ อันนี้มันหนาวเนาะมันก็ตุยเด็กทุกคน อ่ะ พอเท่านี้แหละทุกคนดูได้เยอะมากโห <laughs> เยอะมากเลยทุกคน ก็แบบค่อยทำ ถอนไม่ยากทุกคน มันง่ายอยู่ หอบเลย สภาพ มะเขือเทศหมดแล้วทุกคน แล้วเราจะไปทิ้ง ต้นมะเขือเทศ ส่วนอันนี้ ก็ต้นแรดิชทุกคน เนี่ยมีหัวด้วย เราจะถอนออก นี่หัวแบบนี้ทุกคน เอ้ยไม่ใช่แรดิชเขาเรียกว่าอะไร บีทรูทเหรอ ของหัว อันนี้ก็ กะเพราเนาะเอาไว้ในนี้แหละ กะเพราหรือโหระพาหรือใบแมงลักนี่แหละทุกคนเราจะไว้ในนี้ดูนะ เราดูนะว่าเขาจะเป็นไหมนะเอาไว้ในเต็นท์นี่แหละ ปลูกอีกทีก็ปีหน้าแล้วทุกคน หน้าร้อนปีหน้า ได้บีทรูท2หัว แล้วเราจะเอาต้นสตรอเบอรี่ตรงนี้ เข้าไปไว้ในเต็นท์ ต้นไม้ไปไว้ กองใต้ต้นไม้แห้งหน่อย เอาต้นสตรอเบอรี่มาไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน อากาศครึ้มมาอีกแหละ หนาวลงทุกวัน ตอนนี้ก็เย็นจ้อยๆเลยทุกคน ครึ้มแล้วค่ำแล้ว ตอนนี้สตรอเบอรี่อยู่ในเต็นท์แล้วค่ะทุกคน เรารู้จะปิดเต็นท์เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน หอบแพกันเลยทีเดียว เหนื่อย เหนื่อยปากเขียวเนี่ย ได้ผลผลิตล็อตสุดท้ายมะเขือเทศหนึ่งกล่องนี้ กับบีทรูทเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไว้คลิปหน้านุชมีทำอะไรอีก แชร์ชีวิตประสบการณ์ในต่างแดนเนาะ นุชจะมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ บ๊ายบาย